สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามากินตำกุ้งสดค่ะใส่ขนมเส้นมะพร้าวแล้วก็มีอันพันฝ่าพะน้ำพี่น้อง อันนี้เปิดแพ็คใหม่แล้วค่ะนี่ก็เลยสดงามนะคะ วันก่อนกินมันไม่สดเท่าไหร่นะคะ พี่น้อง โตกำลังแสบตำมาประมาณสิบแปดตัวนะคะมุ้เจ้าค่ะ ใส่กำลังเป็นตาหักอืมได้แต่ กินก็บอกมาละไอ้พี่น้อง อืม เดี๋ยว หาส่วนก่อนน้ำนัวแห้ง น้ำนัวมากเลยนะคะ ฟาดเลยฟาดบึ้ม อืม อืม มันเลือกเอาตัวซ้ำนี่มาพี่น้องว่ามันกินง่ายมันแซ่บ ฟาดทีละสองตัว อืมกำลังพอดีขนมเสร็จ ม้วนคำใหญ่ๆไปเลยจ้า ใครอยู่ค่ะมื้อนี้มันขาดการเวลาถูกต้อง อืมอันมันฟ้าสิค่าคอ เพราะบางนั้นมันแดดบดค่ะช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนพี่น้องบางบางบางมื้อนึงสิเดี๋ยวกับฝนตกแล้วกับแดดบดเดี๋ยวก็แดดใช่ไหม อืม เนื้อสับ เมนูเสี่ยงตายพี่น้องว่ามันกุ้งเด้ บักนาวค่ะ ถ้าเกิดมันกินดีดี ช่วงหลังมาพักยกค่ะพี่น้องย่านบักนาวเลย <laughs> แสบท้อง แสบท้องมันก็แสบบ่เนาะกินบักนาวมันกัดกระเพาะพี่น้องเนาะแนวกินเผ็ดๆซุมื้อเออ เออนั่นล่ะ ซิมก่อนมื้อเนี่ย กินทั้งเปลือก อืม แซ่บ ว่าสิเว้าอันหนึ่งให้ฟังก็เลยบ่อยากเว้าค่ะ ย่านแบบว่าอุ้ยดราม่าดีไว้อีนี่แหมหรือว่า เออจริงๆมันก็บ่เป็นเรื่องดราม่าดอก มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของเขา หั่นล่ะบ่บอกเนาะพี่น้อง อยากฟังบ่ คันฟังฟังความคิดเห็นก่อนคลิปหน้าเขาสิมาบอกให้ฟัง อืมแซ่บ เสียดายขนมเส้นหน่อยโพด อืมพี่น้อง อืม แคบหมูกรอบๆ อืม แต่ว่าแพ็คใหม่เนี่ย เส้นบ่ค่อยยาวปานใดค่ะ อันอันฟันฟ้าเป็นฝอยเป็นฝอยสั้นๆ กินให้หมด เสียดาย อืมขนมเส้นแซ่บเลย ครับ อืมกัดปากของเลยพี่น้อง ครั้งที่หนึ่ง อืม หาเรื่อง แบบนี้เบิ่งเด้อ ได้กัดเทือนนึงละ ทีนี้อีกรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกคือหวยบ้างนะ ที่มันเริ่มสิเป็นท่อนในอีกบ่ สำหรับพี่น้องคะสิไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อสิไปแล้วขอบคุณค่ะ มีแนวติดแถวกันบ่